มาสับมาเลยอะ
ยายดึงหน่อยแล้วออกมาถึงหัวแล้วตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
เอ้ย
มองใหญ่เลยนะเห็นว่าหาคนช่วยดึง
ตัวนี้ตัวใหญ่
หาคนช่วยดึงเห็นว่า
ไม่เล็งเลยอะจำปุ๊เลย
เอาอึดอึดก่อนอึดเอาอึด
หลุดแล้วลูกหลุดแล้ว อีกนิดเดียวที่อีกนิดเดียว
อึดก่อน อีกแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้หน่อย
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวนอนนอนนอน
มาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
พี่อ้วนจับไว้หน่อยช่วยจับไว้หน่อย
นอนลูกนอนอึดนอนอึด เออลึก
เอาที่เบง
เอาอืดน่ะแค่นี้เองเก่งม
โอเค
เก่ง
โอเคลูก
าก
มาก
โอเคหายแล้วหนูหายแล้ว
เก่งมากลูกหายแล้ว
เก่งมากลูก
หายปวดแล้วลูกเอา
โอเคโอเค โอ้
นี่
อ๋อนี่มันไม่ใช่ลูกไม่ใช่แมว
อ๋อเมื่อกี้เห็นหัวนึกว่าเป็นนี่นี่นี่อยู่นี่
ไม่ใช่ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ลูกกอกเหมือน
อ๋อนั่นใช่
สามตัว
กันนั่นแหละ
สามตัว
เขาบอกว่ามี3 ตัว
อ๋อที่
เนี่ย
อืม
ใหญ่เพราะนั้น
ก็เป็น
ใช่ที่ใหญ่เป็นถุง
เออ
ใหญ่
ถุง
ถุง
เป็นลก
เงินถุงทองมันนี่ไงเนี่ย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 ป่ะเนี่ย
โอเคใส่เลยใส่ไป
อันนี้ถุงเบลเลอร์เลย
เนี่ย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 ป่ะ
เลย ใส่ไว้
เนี่ย
ใส่ให้เต็มเลยนะเงินทองเนี่ย
เลย
เออไหลมาเทมานี่โอ้
ใส่ไว้เลยลูก
นี่อ้าวนี่ เอ้
โอ้ย
ย